สวัสดีค่ะ ครูรุ้ง Love and Attraction Master ค่ะ วันนี้นะครูรุ้งจะมาให้เทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูด แล้วเทคนิคนี้จะทำให้คุณนะคะ เข้าใกล้ผลลัพธ์ของคุณมากยิ่งขึ้นอ่า ครูรุ้งจะบอกคุณว่าวันนี้นะคะ ถ้ามีใครสอนคุณใช้กฎแรงดึงดูด แล้วเขาพูดถึงการขอเชื่อรับอ่า อธิษฐานขอจงเชื่อและรอรับผลลัพธ์ แล้วคุณนอนกลับบ้านอยู่เฉย <laughs> ครูบอกเลยนะคะว่าสิ่งนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน และถ้ามีใครสอนคุณให้ใช้กฎแรงดึงดูด แล้วจบอยู่ที่ขั้นตอนนี้นะคะ ครูบอกเลยว่าเขาหลอกคุณ เป็นไปไม่ได้นะคะ โลกใบนี้ คุณจะไม่ action หรือว่าไม่ลงมือทำอะไรบางอย่าง แล้วหวังว่าจะได้รับผลลัพธ์แบบที่คุณปรารถนาต้องการเป็นไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของ law of attraction หรือว่ากฎแรงดึงดูดแล้ว ยังมีเรื่องของ law of cause and effect อ่า law of cause and effect นั่นก็คือกฎของการ เกิด เหตุก่อนจึงเกิดผลลัพธ์ตามมา หรือถ้าเป็นภาษาพูดเราภาษาพุทธเรานะคะ ก็จะเรียกว่ากฎแห่งกรรม หรือว่ากฎแห่งการลงมือทำนั่นเองครูรุ้งจะบอกนะคะว่าวันนี้มีหนึ่งความลับสำคัญนะคะที่คุณต้องรู้นั่นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะมีความปรารถนาต้องการ และคุณเกิดตั้งจิตขึ้นมาเป็นความปรารถนาที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง ทันทีทันใดนั้น คุณกำลังเป็นผู้สร้างหรือว่าเป็น creator และเป็นผู้สร้างที่เรียกว่าเป็นผู้สร้างแบบ co-creator กับ universe หรือว่ากับจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ทันทีที่คุณตั้งจิตปรารถนาว่าจะลงมือทำอะไรบางอย่าง ทันทีที่คุณตั้งจิตปรารถนาโฟกัสอย่างเข้มข้น ส่งแรงปรารถนาแห่งการตั้งจิตในการคิดลงมือทำนั้นออกไป จักรวาลทันใดนั้นจะรวมหัวกันช่วยคุณทันที โดยส่งผู้คนเหตุการณ์เรื่องราวสถานการณ์โอกาส ไอเดียดีๆ มาให้กับคุณ และนั่นคือสิ่งที่จักรวาลส่งผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาสู่ตัวคุณ ถ้าปราศจากการลงมือทำแล้วแล้วก็คุณลองคิดดูสิคะ จักรวาลเขาส่งป้ายบอกทาง เขาอยากจะสนับสนุนความ เชื่อของคุณ เขาอยากจะช่วยให้คุณเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์ในชีวิต แต่คุณไม่ action คุณไม่ลงมือทำ มันจะเกิดผลลัพธ์ขึ้นได้ยังไง เพียงแต่การ action ของคุณน่ะมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า inspire action นะคะ หรือลงมือทำด้วยความรู้สึกได้รับแรงดลใจอะไรบางอย่าง เมื่อคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ จง action ลงมือทำอย่างสุดจิตสุดใจ ครูรุ้งจะพูดเสมอนะ จงเชื่อให้มากพอกับการลงมือทำค่ะ เพราะถ้าคุณเชื่ออย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำ ก็ไม่เกิดผล ถ้าคุณลงมือทำอย่างบ้าคลั่ง โดยปราศจากความเชื่อหรือการทำงานร่วมกันกับจักรวาลแล้ว คุณอาจจะสำเร็จแต่คงโคตรเหนื่อยเลย เพราะฉะนั้นจงรู้ไว้ว่าคุณคือ co-creator กับจักรวาล จงลงมือทำด้วยความสุขใจในสิ่งที่คุณถนัดนะคะ แล้วนั่นแหละจะเกิดผลลัพธ์เป็นความสำเร็จพร้อมๆกับความสุข วันนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆที่รุ้งอยากให้คุณนะคะ แล้วมาพบกับคลิปดีๆนะคะ อีกหลายๆคลิปของครูรุ้ง Love and Attraction Master ปรมาจารย์แห่งการใช้กฎแรงดึงดูด แล้ววันนี้อะไรที่ทำแล้วได้ผลลัพธ์จะเอามาบอกคุณให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ เพราะ passion ของครูรุ้งคือทำยังไงก็ได้ ให้คนไทยได้ใช้กฎแรงดึงดูด แบบที่ฝรั่งเมืองนอกเขาใช้กัน แล้วคุณจะรู้ว่าความสำเร็จในชีวิตมันง่ายสบายๆ เพียงแต่คุณต้อง action ร่วมกันกับจักรวาล bye bye นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ